สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.3 วันนี้พบกับครูยีนนะคะจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ ในเรื่องของจำนวนนับนั้นเราจะต้องไปดูนี่ก่อนค่ะเด็กๆค่ะเขียนตัวเลข การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะลูกของเรามีแบบที่ 1 ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือ เด็กๆพอมองเห็นไหมคะ มาดูกันตรงนี้นะคะ นี้เราจะมีหลักเริ่มตัวสุดท้ายตรงนี้เป็นหลักอะไรลูกหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยหลักพันและหลักหมื่น ตรงนี้หลักหมื่นนะคะเด็กๆดูนะคะอันนี้เรียกว่า1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วย5หน่วยและ6หน่วยตรงนี้มี6หน่วยนะคะต่อไปไปดูหลักสิบ มี1 10 2 10 3 10 4 10 5 10 6 10และ7 10ต่อไปหลักร้อยนะคะมี1 ร้อยและ2ร้อยหลักถัดไปคือหลักพันมี1วงกลมก็เท่ากับ 1,000 หลักถัดไปทางซ้ายมือคือหลักหมื่นไปดูนะคะมีกี่หมื่น 1 หมื่น 2 หมื่น 3 หมื่นเรามาเขียนพร้อมกันนะคะตรงนี้เด็กๆจะได้เท่าไหร่คะดูนะคะ หลักหน่วยมีกี่คะมีกี่หน่วยคะเด็กๆดูตัวสุดท้ายนะหลักหน่วยคือตัวท้ายสุดให้เขียนแทนที่เลข6หลักสิบหลักสิบมีกี่สิบคะตัวสุดท้าย7ก็เอาไปใส่หลักสิบ ต่อไปหลักร้อยมีกี่ร้อยคะตัวสุดท้ายเป็นเลข2ก็คือ200กี่พันลูกมี1ก็คือ 1,000 1,000 มีกี่หมื่นคะ3 1 2 3 3ใช่ไหมคะลูกตรง 1,000 ครูยีนเขียนไม่สวยนะขอเขียนเรียบร้อย ตรงนี้มี 10,000 20,000 เป็น 30,000 ก็จะใส่เลข3ในหลักหมื่นพอจำได้ไหมคะอย่าลืมครูเครื่องหมายให้เรียบร้อยไปดูกันนะคะ พอเขียนแทนด้วยถูกต้องไหมคะ 30,000 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 31,276 ตัวเลขไทย 31,276 ตัวหนังสือก็ 31,276 เหมือนกันนะคะลูก ต่อไปเราจะมาดูเรื่องหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 และการกระจายนะคะ เด็กๆขา เมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วว่าแต่ละหลักมีอะไรกันบ้าง เรามาทบทวนกันนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่หลักอะไรคะลูก หลักหน่วยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หลักหน่วยตรงนี้มีกี่หน่วยคะ 1 2 3 มีทั้งหมด 3 หน่วยใส่ไว้ข้างล่างนะคะ ต่อไปหลักสิบมีกี่สิบคะ 1 10 2 10 ใส่เลข 2 ไว้นะคะ ต่อไปหลักร้อยมีกี่ร้อยคะ 100 200 300 400 500 ใส่เลข 5 ไว้นะคะ มี 500 ต่อไปกี่พันคะ 1,000 2,000 3,000 เราใส่เลข 3 ไว้ พอเรามาเรียงเป็นจำนวน ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่คล่องไม่เป็นไรค่ะ ไปดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะ เลข 3 เอามาไว้ข้างหลังสุด เลข 3 ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนะลูก เดี๋ยวจะงงกัน หลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะ เลข 3 ใส่เลข 3 ค่ะ อันนี้เราแอบทดไว้นะ ต่อไปหลักสิบก็คือหลักที่อยู่หน้าหลักหน่วยเป็นเลขอะไรคะ เลข 2 เราก็ใส่เลข 2 ต่อไปหลักร้อยเป็นเลขอะไรคะ เลข 5 เราก็ใส่เลข 5 ต่อไปหลักพันเป็นเลขอะไรคะ หลักเลข 3 เราก็ใส่เลข 3 จะได้ว่า 3,523 อย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ ต่อไปไปดูเราถูกไหมคะลูก 3,523 ถูกต้อง เหมือนที่เราแอบนับกันเมื่อกี้เลย หลักเลข 3 อยู่ในหลักหน่วย เลข 2 อยู่ในหลักสิบ เลข 5 อยู่ในหลักร้อย เลข 3 ตัวหน้าอยู่ในหลักพัน เราไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าเลข 3 ตัวหน้า ในหลักพันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เลข 3 ตัวหน้ามีหลักพันก็คือมีค่าเท่ากับ 3,000 เทคนิคง่ายๆ ลูกก็ใส่เลข 3 ตรงนี้ มองเลข 3 ตรงนี้นะคะ แล้วหลังตัวถัดไปของเลข 3 พวกเนี้ย ให้ลูกใส่เป็นเลขอะไรคะ เลข 0 เก่งมากค่ะ ทีนี้ไปดูหลักร้อย หลักร้อยเป็นเลขอะไรคะ คุณครูย้ำอยู่ เลข 5 ลูกก็ใส่เลข 5 เลข 5 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 500 เหมือนกันค่ะเด็กๆ เด็กๆคนไหนคล่องแล้วดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าไม่คล่องรู้แล้วค่ะว่าเลข 5 อยู่ในหลักร้อย ลูกก็มองตัวถัดไปต้องเป็นเลขอะไรคะ เลข 0 ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปหลัก 10 เลขอะไรคะ เลข 2 เรามีแล้วค่ะ เลข 2 2 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 20 เหมือนกันค่ะลูก ลูกเห็นเลข 2 แล้ว ตัวถัดไปของเลข 2 1 ตัวลูกก็ใส่เลข 0 ต่อไป 3 ในหลักหน่วย 3 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3 หน่วย เด็กๆเห็นไหมคะ มีตัวหลังไหม ไม่มี ก็ไม่ต้องใส่เลข 0 แล้วนะคะ ไม่ต้องเติม 0 เรียกเขาว่า 3 หน่วย ทีนี้อันนี้คือรูปของการกระจาย เมื่อจำนวนเต็ม 3,523 มาเขียนในรูปของการกระจาย ก็คือเอาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักตรงนี้ค่ะเด็กๆ ค่าของเลขโดดที่เป็นมีค่าเนี่ยค่ะ มีค่าเท่าไหร่เอามาใส่ 3 เห็นไหมคะ ในหลักพันมีค่า 3,000 ลูกก็เอามาเลยค่ะ 3,000 บวกด้วย 500 มาจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ บวกด้วย 20 บวกด้วย 3 เท่านี้ลูกก็จะได้อยู่ในรูปของการกระจายแล้วค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ถ้าง่ายนะคะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆดูแบบฝึกหัดนะคะ คำสั่งง่ายๆค่ะ คุณครูบอกว่าให้เด็กๆนะคะ บอกค่าเลขโดดในแต่ละหลัก 1 อย่างนะคะ เด็กๆต้องเขียนเลขโดดในแต่ละหลักและ 2 เขียนแสดงจำนวนในรูปของการกระจาย มีทั้งหมดด้วยกันทั้ง 4 ข้อนะคะ ทำแล้วเด็กๆถ่ายรูปการบ้านของเด็กๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูตรวจในช่องทาง LINE แอปพลิเคชันกลุ่มของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ